หมวกขนาดนะ
โอ้โห สวยงามสวยงามนี่คือแคบหมูแล้วก็คือนี่หนังปองนะครับก็จะได้เป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
อืม
โอ้โห
ใช่ครับมุด
ต้นต้นเดียวโอ้นี่ไงต้นใหญ่ๆนี่เลย สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันบ้านชมทุ่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้พ่อบอกจะพาไปหาของเด็ดไม่รู้เป็นอะไรครับพ่อมาแล้ว
มาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วเอ้าไปหาของเด็ดโอ้โหเตรียมอุปกรณ์เตรียม
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
ที่ใส่เลยเหรอ
อืมเตรียมใส่เลย
ไปหาอะไรพ่อไปหาอะไรของเด็ดแล้ววันนี้
เพราะว่าช่วงนี้มันนาทีออกไปไปไปพอก่อนบอกด้วยเนอะ
เป็นอะไรอ่ะ
ของของของอร่อยนะ
ของอะไร ไกลไหมพ่อ
ไปไปไกลอยู่หลายโลอยู่
โอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปหาไปดูนะครับเป็นอะไรอันนี้
อืม บอกว่าเขาบอกว่ามันถูกนะกูมันมาไล่นะกูมันมีนะ
ฮะ อ๋อก็คือยังไม่บอกดีกว่าเจออะไรก็เอานั้น
ไปชอบก่อน อืมไม่บอก อันนั้นแหละ
<laughs> โอเคโอเคไปงั้นเราเดินทางเนาะ
เอา ไปเลย อืมเดินทางไป
นะครับไปไปหาของอร่อยเราจะเป็นอะไรครับวันนี้ ทุ่งนาอันนี้ไม่ปล่อยล้างเนาะไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
ครับ น้ำโพมอ่ะ
เนี่ยข้าวโพดครับปลูกใหม่ ล็อตใหม่ครับ ทางไหนว่าไปซ้ายหรือขวาตรงไปเหรอ
ลงไป
ตรงไปเนาะ ในป่าแถวนู้นนะครับ
ป่าไม่วะ
นี่พ่อนี่ต้นมะเดื่อใช่ไหมเนี่ยเอ้ยยอดมีอยู่นะพ่อ
นะ
เนี่ย
พักมาน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขามาตัดไปเอายอดมั้งเนี่ย
เออพอเอาไปกินตกออกไปแล้ว
นี่ไม่พอเนาะจริงๆเอาไปแกงเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ยอันนี้หรือเปล่าที่พ่อมาหา
พอพอ ใจเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
ใจใจ
โอ้ยยังไม่ใช่นะครับโอ้ยนี่ไม้ไม้พะคัด
ไม่ ไม่พาพาดอะทีนี้มันมาขึ้นดอกนะ
เออดอกมันที่กินได้ครับ
เออมันมาขึ้นดอกที่นี่อ่ะนี่ มันออกหน่วยอีไปใช่ป่ะ
เหรอเอาก่อนจะมีลูกมันก็มีดอกไหมพ่อ
เออ เออมีมันมันรัก
มีดอกแล้วก็ถ้ามีลูกยังกินไม่ได้ครับ
ได้ละ
ตอนกินกินเป็นดอกมันนะไม้พะคัดไม่รู้ว่าภาคอื่นเรียกไม้อะไรครับเนี่ยใบอย่างนี้
ไว้มีลูก
ไม้พะคัด อร่อยมากดอกมันนะมายำ
นี่นี่นะให้คนไล่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ผักบุ้ง
เออ
อ๋อจริง
อันนั้นก็ไล่ ขัด
ตามห้วยพ่อบอลน่ะ
บอลก็ไล่นะ
เฮ้ยเรายังไม่เคยแอปเอ้ยหลามอ่ะ
อืมครับ ถ้าบ้านก่อนก็ให้บอล
เออมีมีเอฟ
หลาม
ซี ขอมาเยอะเลยพ่อ
หลามบอลหลามบอลถ้าบ้านก่อน
หลามบอลหลามบอล
อืม
รอติดตามนะคุณผู้ชม
หลามบอลเนี่ยถ้าถ้าถ้าฝนตกมันไล่นะ
ฮะ
ถ้าฝนตกมันมาหลามมันมึน
อ๋อเหรอ
เออ
โอ้อันนี้คึมอันนี้คึมคึม
ทองเหรียญทอด ขึ้นถ้าฝนตกแผ่ไว้มันมึนเมื่อ
อ๋อถ้าฝนตกนี้ห้ามกินบอลนะมันจะลื่นเพราะบอกมันจะลื่นต้องกินช่วงที่ฝนไม่ตกนะครับเอออันนี้ความรู้เหมือนกันนะเนี่ยผักบุ้งก็มีจริงๆไม่มีอะไรกินก็ผักบุ้งครับไปกิน
เออ เนี่ย เนี่ยนะ
ไม่รู้ครับพ่อหาอยู่หาอะไรไม่รู้ดูแต่ปลายไม้ปลายตอก
เออ
ปลายไม้ปลายตอก
เอ้ ยยัง
ฮะ
นี่ดีว่าฮะเนี่ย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 
อะไร
ดอกตื้มอ่ะ
อ๋อเออ
เอออันนี้แหละ
อ๋อของเด็ดของเด็ดพ่อวันนี้คือดอกเติม
ของช่องนี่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  นี่บอกขนาดว่า
โอ้จริงๆนู่นนู่นนู่น
โอ้นี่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 อันนี้สุดยอดเลยแหละดอกตื้มอ่ะ
โอ้ เฮ้ยเอาไงพ่อมันสูงมากเลยเนี่ย
โอ้ เอาไปมาเมียเนาะ
อ๋อเฮ้ย
จะชมไปก่อน
อันนี้อะไรกินไหม
อันนี้ไม่กินดอกก็มุ้ง
ลูก ลูกอะไรไม่รู้แดงๆพ่อไม่กิน
โอ้นี่
นี่ดอกเติมดอกเติม
ออกละ ดอกเตื้อมาชุดยอดเลยอะ
ของเด็ดที่จะมาเอาคือดอกเติมนะครับเดี๋ยวเอาไม้สอยเอาเนาะ
เอาไม่ใช่
เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันเก็บก่อนนะครับ
กำลังเริ่มออกนะ
กำลังออกใช่ยอดอ่อนมันโอ้โหกินเนื้อซ่าเลยเนี่ยอุ้ยข้างบนก็ใช่เหรอพ่อต้นใหญ่เหรอต้นต้นเดียวโอ้นี่ไง
ใช่ครับมุด ทุนสูตรตรงนี้ขนาดละ
ต้นใหญ่นี่เลยแต่เราขึ้นไม่ได้ครับมันมันสูงนะเดี๋ยวเราเอาไม้สอยเอาดีกว่าดอกเติมครับผมโอ้
เราไม่เราไม่เนี่ยนะกะ
จะทำอะไรกินก็รอติดตามนะครับทำได้หลายอย่างอยู่นะดอกเติมเนี่ย มันมันอร่อยนะครับ มามาเดี๋ยวช่วยช่วยพ่อลงก่อนนี่นี่นี่ใช่หมดเลยนะครับนี่ตรงยอดมันจะมีดอกนะครับดอกมันจะเป็นไข่ไข่บางคนคิดว่ามองว่าเหมือนในเสลียมอะไรเงี้ยไม่ใช่นะหรือว่าบางทีเขาเรียกอะไรไข่แมงมันปลอม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
<laughs> มันจะมันๆไงพ่อ
ช่วงช่วงนี่แหละมันออกช่วงไข่ยังมันนี่แหละดอกนี่นะ
ช่วงไข่แมงมัน หาไข่แมงมันแบบโล
เอา
สองสามพันเนี้ยกินนี่แทนก็ได้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวหาไม้มาสอยลงก่อนครับ ไม้ไม้สอยไม้สอย
อืมอืม
ต้องทำแง้มเงี้ย อืมแข็งแรงละ ไม้อันนี้เขาตัดไว้นะเราไม่ได้ตัดเองนะครับ
ใส่ไว้ละมันร่มแล้วละ
เขาตัดไว้มันล้ม เรียบร้อยอุปกรณ์
ก่อน
จัดเลย
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง ช่อจนไล่นะ
อ่า สัตว์เลย
ช่ออะไรก็ยากอยู่
ทำไมถึงบอกว่าหายากเนาะ
หายากนะ
เพราะว่ามันมีต้นก็จริงแต่บางปีไม่ออกดอกนะครับพอเอานี่ออกไหม
อะไร
เดี๋ยวผมจะเก็บใส่เนี่ยตะกร้าพ่อเนี่ย
อ๋อเนี่ยเอา
แล้วผมจะไปเก็บนะครับถ้าพ่อสอยลงเฮ้ยถือว่ากำลังสวยเลยนะพ่อมันยังไม่แก่
กำลังเนี่ยกำลังกำลัง
อ่าตกละตกละอ่า เดี๋ยวเขาเก็บก่อนอันแรกอันแรก อันแรกนี่ นี่ไง ไอ้ขาวๆไอ้เป็นเม็ดไข่ไข่นี่แหละครับ ของเด็ดเลย
เฮ้ยอ๋อ
นี่นี่นี่ อ่านี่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  อ่านี่ ของเด็ดเลยครับผม
อะไรล่ะ
ดอกเติมดอกเติมเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งปีหนึ่งครั้งนะครับเนี่ย
นี่ละ นั่นแหละ
ปึ๊บนี่สวยงามเขาหาขายกันนะครับตามตลาดนัดนะแต่ราคาไม่ค่อยแพงนะคนไม่ค่อยนิยมมั้งเขาขายไม่ค่อยแพงนะครับ
โอ้ โอ้เหมาะเหมาะเหมาะ
โอ้โหเหมาะเหมาะเหมาะ เหมาะขนาด โอ้อันนี้สวย
เหมาะเลย
นี่เหมาะนี่เหมาะ โอ้อันนี้งามงามใบน้อยดอกเยอะโอ้โหคุณผู้ชมดอกนี่สวยจริงอันนี้คือดอกกำลังออกเลยนะเนี่ย
อืมเนี่ย
มันยังไม่แก่มากมัน
อันเนี้ยสุดยอดแล้ว
มันกำลังพอดีอ่ะอ่อนมากก็ไม่ใช่แก่มากก็ไม่ใช่กำลังพอดีเลยครับ เก็บครับเก็บ นี่อีกอันหนึ่งโถโถ สวยงาม อันนี้เริ่มแก่หน่อยนะครับมันจะบานๆหน่อยเห็นไหมดอกมันจะใหญ่หน่อยเรียบร้อยครับคุณผู้ชม
นั่นแต่น่าปวดข้อขนาดละกิ่งนั่นเลยนะขนาดที่บอกเอานะ
ใช่ใช่เมื่อกี้คุณผู้ชมข้างในเนี่ยพ่อ
นะ กิ่งอะไรเลย
ลองเปิดให้คุณผู้ชมดูหน่อยพ่อ มันมันเยอะนะนี่เห็นไหมโอ
เนี่ย ในเนี่ยข้างในถ้ากิ่งของกิ่งเนี่ยโป้โทอันเนี้ย
้ พ่อไปเอาข้างในมันอยู่ข้างในครับที่ดอกเยอะไม่ได้ถ่ายครับตอนที่เอานี่ลงมานะเดี๋ยวเราเอาไปแต่พวกดอกพวกอะไรนี่เนาะ
อันก็
มันหนักอ่ะ
ขอหน้าหมอกขนาดนะ
โอ้โห สวยงามสวยงาม
ดอกเติม
ดอกเติมครับผม
นี่
อืมของเด็ดของหากินยากครับ
โอ้ เหมาะเหมาะเหมาะ
น้อยคนจะเคยกินนะครับบางคนไม่รู้ด้วยว่ากินได้นะเนี่ย
โอ้เหมาะเลยเนอะ
สวยงามอ่ะ
เอาใส่เลย
ใส่ไว้ก่อนอ่ะเรียงไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่เนาะ
อืม
นี่ก่อนเดี๋ยวช่วยเด็ดกันครับเอาก้านอะไรที่มันหนักๆนี่ออกกันก้านใหญ่ๆมันนี่โอ้นี่เอาแต่ดอกครับผม
อ่าเอาได้หลอกนี่เราติดดอกนั่นแหละ
นี่มันจะได้ไม่หนักเนาะมา
เออเอาไว้ไม่เต็มชาว่าใช่วะน่ะต้องใช้ได้ในก่อนกะ
นี่ อันนี้มันกินได้หมดไง นี่
โอ้โห
โอ้เต็มนะเต็มแล้วก็มีแต่ดอกนะ
อืม นี่ติดดอก
อืมอืมอืม ไปงั้นก็เดี๋ยวเรากลับบ้านชมทุ่งของเราเนาะ
แน่น
จะทำเมนูอะไรก็รอติดตามนะครับผมดูของเด็ดเลย
ตาม เฮ้ย ปวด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 อร่อยอร่อย
<laughs> หากินยากครับเนี่ย
เหมาะขนาดนี้นะสุดยอด
มามาไปเจอกันที่บ้านชมทุ่งครับเดินทางกลับกันกลับมาถึงบ้านชมทุ่งแล้ว มา เดี๋ยวเรามาทำอาหารกันนะครับจะเป็นเมนูอะไรก็เดี๋ยวมาลุ้นกันแล้วกันโอ้โห ไปไปไปมามาเดี๋ยวเราเทดูครับผม
โอ้โห มาแล้วครับ
เอาเลยเอาเลย
ของอร่อยอร่อย
ปึ๊บ
อ
อือหือดอกเน้นเน้นดอกเน้นเน้น
มาวันนี้วันนี้เหมาะขนาดเลยอาหารชุดยอดเลยวันนี้นะ
อันนี้เอาดอกอย่างเดียว
โอ้
ดอกอย่างเดียวเลยครับใบเราออกหมดแล้วนี่
โปโถวะ
ของดีของดีเลยครับ
นี่ปีออกข้างเลยวะเนี่ย
น่าจะทำไม่หมดมั้งเนาะ
ฮะเออหมดหมดโอ้หมดแล้ว
ทำหมดไหมไม่หมดเนาะ เดี๋ยวเอาไปให้แม่ด้วยเนาะ
เออแม่น
ไปที่บ้านด้วยสวยๆเลยคุณผู้ชม
อันนี้พอเขากินในมือเป็นเด็กๆกันน่ะ
อ่า
นี่นะ อาหาร
ตอนตอนเด็กๆผมก็ได้กินพ่อก็เริ่มทำให้กินแล้วอร่อยครับมัน
เออ อร่อยนะนี่นะ
มาเดี๋ยวเราทำอะไรก่อนพ่อ
ไปโค่ถั่วลิชงก่อนถั่วลิ้น
เอาแล้วเมนูอะไรยังไม่บอกเลย
อ๋อนะ
เออ
วันนี้ชาดอกเติม
ซาดอกเติม
อืม
อืมเด็ดแน่นอน
ชาดอกเติมมานี่
ซาดอกเติมนี่เป็นสดนะเนาะ
ชวดกะ
ถ้าซาจะเป็นสดแต่ถ้าเป็นยำอ่ะมันจะคั่วเครื่องแล้วก็อันนี้ก็ไปต้มนะ
ชวด อืมในในชวดด้วยอ่ะ
ซามันก็จะกรอบๆมันๆอร่อยไปอีกแบบครับ
อืมนั่น ชา ในระวันนี้ชาดอกเติม
คั่วคั่วถั่วลิสงก่อน
แม่นแม่น อ๋อ ได้ละชุกละชุกดีขนาดแล้วหอมแล้ว หอมขนาดนี้ทอดหนังป้องก่อน
นะ
ทอดหนังป้อง
เออ
หนังป้องหมูก็มีหนังป้องวัวก็คือข้าวหน่อย
เออใช่ใช่ไอ้ยำมันนี่กับหนังปองมันกับแคบหมูอะ
โอ้ชูยอดอากาศเนี่ยยำกับหนังปองอ่ะ
เรา เราเคยกินกับหนังปองนะแคบหมูยังไม่เคยกิน
อืม เออมี
อันนี้วันนี้ทอดหนังปองกับแคบหมูด้วยเนาะ
แม่นสองอย่าง
โอเคครับมา
มีอันอันละนิดอันละน้อย
อ่าอย่างนี้อย่างหน่อย
อืม ทอดหนังปองก่อนไหม
แคบหมูด้วย
อืมแคบหมู
สองอย่างครับวันนี้ ใส่น้ำมันลงไป ดำๆหน่อยเปลือกไอ ไอ
เปลือกถั่ว
เปลือกถั่ว
เสีย
เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนนะครับผม
อืมรอน้ำมันร้อนก่อนนี่ ข้างนักละ
อย่างนี้อย่างหน่อย
เออเนี่ยหน่อย อืม
ส่วนใหญ่พ่อกินอันไหน
กินหนังปองหมู
บะหมูเนาะ
อืม
มันของใหม่ไงเดี๋ยวทอดสองอย่างให้ดูเลยครับจะได้เห็นความแตกต่างกันนะ
ต้องอย่างกัน หนังปองหมูหนังปองวัว
อันเนี้ยหนังปองถั่วลิสง
นะ งั้นเดี๋ยวผมส่งแต่วันนั้นช่วยก่อน
นะรอน้ำมันร้อนครับโอ้
ทอดหนังปองหมูก่อน
ไปกันโอ้เยอะไหมพ่อน้ำมันน้อยๆนะ
อ้าว เออเยอะไปหมู
เออ
เออ
โอ้โหเดี๋ยวเต็มเต็มหม้อนั้นเนี่ย
โอ้โห
นี่ครับนี่คือแคบหมูนะครับผม แคบหมูไร้มันเดี๋ยวเราจะทำแบบมีมันนิดหน่อยด้วยนะครับกำลังคิดสูตรอยู่กำลังจะเริ่มทำนะเดี๋ยวใครแบบว่าชอบมีมันก็รอติดตามรอติดตามแบบรอบต่อไปนะครับ
อ๋อ มันน้อยๆเนาะ
อืมถ้าแห้งเกินไปก็บางคนแบบชอบ
อันในในเรื่องมันมีมีมันตรงไหน
อันนี้แบบไร้มันครับอันนี้
ในมัน
นี่คือแคบหมูครัวป่าไผ่นะครับแบบไร้มันนะ พองแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม ใครสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับผมหนองปองก็มีแคบหมูก็มีเนาะ
มีมีสองอย่าง
ดูดีๆแป๊บเดียวเองอ่ะอือพองแล้วอ่ะ รอสีเข้มหน่อยนะพ่อเนาะ
เข้มหน่อย
ให้สีเปลี่ยนหน่อยมันจะได้แบบว่า ไม่ยุบนะครับไม่ใช่ว่าพองแล้วออกเลยนะคุณผู้ชมนี่ไฟเราประมาณนี้ ไม่ได้แรงมากนะครับ ไฟกลาง
เพราะว่าง่ายเนี่ยทอดทอดแก๊สนะ
ๆทอดแก๊สทอดแก๊สง่าย
มันดีง่ายอันที่เวลาเขาแค่ผ่อนง่าย
ใช่
ว่าดีไปหน่อย
อย่าให้น้ำมันมีควันอ่ะเนาะ
แน่น
บางทีถ้ามันไหม้นี่คือน้ำมันจะออกควัน ห้ามมีควันอะไรนะ
เห็นละ
อะไรนะเนาะอะไรวะ
หนังปองหมู
ปองหมูครับแคบหมูแคบหมู
เขาคู่กันเรียวปอกอ่ะ
อ่ะพอแล้วอืมกินสองคน
เนาะ พอแล้วเนาะ อืมสองคนอ่ะ
มาเดี๋ยวต่อไปก็หนังปองหนังปองวัวครับ
ปองหนังปองโบต่อไปหนังปองโบนะครับนี่
อย่าเยอะนะพ่อเยอะไปไหมได้อยู่เนาะ
นี่ครับ มา ประมาณอะไรอยู่
เอาเลยเอาเลย
หนังปองโบครับหนังปองโบขวบไผ่ลงไปแล้วครับหนังปองโบขวบไผ่เอา
ต้องค่อยๆพองแบบนี้ครับ
หนังปอง
อย่าให้มันพองเร็วเกินไปนะนี่ มาแล้วมาแล้วนี่มาแล้วมาแล้ว
โอ้เอาละ
คนไปเรื่อยๆครับผมนี่ให้โดนน้ำมันนะครับพยายามคนให้โดนน้ำมัน บางคนที่แบบว่าไม่อยากทอดนะไม่อยากทอดในน้ำมันก็เอาไปใส่หม้ออบลมร้อนได้นะพ่อเคยลองแล้ว
ร้อนเหรอคะ
ครับได้
เออไอ้ก็เขาท่าอ่ะ
มันจะคล้ายๆแบบเอาไปจี่ไฟอ่ะจี่ไฟก็พอเหมือนกันแต่ต้องใช้เวลาในการจี่หน่อย
โอ้ ทำไมพอเป็นเด็กอ่ะเคยทอดนะจีไผ่นะมกเขาว่ามกเต้า
จี่ไฟเนาะ อ่าหมกขี้เถ้า
อืมมกที่เท่ากินกับข้าวเอาแล้ว
กินกับข้าว อันนั้นไม่ไม่ไม่มีน้ำมันครับแบบนั้น
ไม่มีมัน
แต่รสชาติมันก็คนละอย่างนะแล้วแต่คนชอบอ่ะลองเอาไปทอดดู
มันมันก็หอมมันก็มีกลิ่นเต้าหอมน้อยหน่อย
ครับ
ชอบนะนี่เอาละครับ
โอ้ยนี่ครับ ลองไปทอดดูนะครับจะไปทอดหรือว่าไปอบลมร้อนอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับลองดู นี่บางหนังมันบางนะครับถ้าหนังมันบางอ่ะบางรอบหนังมันจะบางมันก็จะแบบ พองแบบบางๆเนาะแต่ถามว่ากรอบไหมกรอบหมดนะครับเดี๋ยวเราจะกินให้ดูกรอบทุกชิ้นครับอันนี้เราใช้หนังสดนะครับหนังสดใหม่ทุกรอบนะหนังข้ามคืนหนังที่มันแช่แข็งเราไม่ใช้
อืมเนี่ย กรอบหมดละ โอ้ ปองปองข้ามขึ้นน้ำตื้นมาเอาคำเดียวมันเหมือนไร
อ่าข้ามแล้วมันไม่หอมด้วย
อืมมัน
มันไม่หอมมันไม่อร่อย
กลิ่นมันเป็นไรมุมันข้ามขึ้นมาครับ
ใช่ใช่
อืมเหมาะ
มันไม่ค่อยอร่อย นี่นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับผมแค่หมูมันจะงองอหน่อย
อืมมันเนาะเนี่ย
หนังปองมันครับหนังปองมันจะตรงๆมันจะไม่ค่อยงอ นี่ อันนี้ปรุงรสเรียบร้อยนะครับอร่อยกลมกล่อมครับผม
สุดยอดเลยนี่
เรียบร้อยแล้วอ่า
นี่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 เอานี่
นี่ นี่ครับเรียบร้อยครับผม
เหมาะขนาดเนอะ
หนังปองเห็นไหมความแตกต่างครับอันดำๆนี่คือมันโดนหม้อพ่อนะ
พูดวันเหมาะ
<laughs> นี่คือแคบหมูแล้วก็คือนี่หนังปองนะครับอันนี้เราทำเองทุกขั้นตอนนะครับผมสนใจอยากลองชิมสั่งได้ทั้งแคบหมูและหนังปองนะครับโอเคเรียบร้อยมาเดี๋ยวเราจะมาทำ ซ่าดอกเติมกันนะครับผมไปไปเดี๋ยวแบ่งเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาก่อน
แบ่งอันนี้จะทำกินวันนี้ครับ
อันนี้ ทำกินวันนี้
แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวเอากลับบ้าน
เหมาะเหมาะ
มันสวยทุกอันครับสวยทุกชิ้นเลย
เลือกผมได้นะเนี่ยหรือมันอย่างว่าเลือกไข่อ่ะ โอ้
เลือกไข่เอาเหมือนกันหมดละ
เรื่องกันหมดอะเนี่ย โอ้ย
อืม พอไหม
ปวดละ
พอแล้วเนาะกินมันโอ้นี่ก็เยอะนะเนี่ย
เออ อันนี้
เอาไปให้แม่ให้ตาด้วย
โคตรโหผมชอบขนาดนี้เนี่ย
เออทั้งแม่ทั้งตาชอบเหมือนกันครับ
มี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 ชอบกว่าเนี่ยพี่กินที่ไหนโป้โทกินของประจำปีนี่หนึ่งปีหนึ่งข้างเนี่ย
กินประจำปีเลยอ่ะ
ประจำปีหนึ่งปีหนึ่งข้าง
ปีกินของตามฤดู
เอามาดู
ถ้าไม่ใช่ช่วงมันก็ไม่ได้กิน
ถ้าอันนี้นะ ถ้ามันถ้ามันดอกของอีนะประมาณทั้งบอกห้าวันนั้นได้ละเนี่ย
แก่แล้วเนาะ
วานแล้ว
อันนี้แสดงว่าเราไปพอดีเลยนะเนี่ย
อันเนี้ย จวดเป็นที่ไหมกะ
อ๋อ
ปีหน้าปีหน้า
ปีหน้าก็ออกไปเป็นไปเวลานี้อ่ะ
อืม หมดเลยเนี่ยโอ้
อันนี้
โอ้โท
แม่แม่ชอบมากแม่กับตาชอบกินมาก
ฮะ แอมหน่อยปะ
ฮะเอาเลยนะ
แอมหน่อยแอมหน่อย
โอเคอ่ะอันนี้คือเราจะทำกินวันนี้เนาะ
เออทำกินวันนี้
อันนี้เดี๋ยวเอาไปบ้านครับ
โอ้โหโท
อันนี้เดี๋ยวเด็ดไหมเนาะ
อันนี้ประมาณกิโลเนาะแล้วก็ปลานิ่นกิโลเนี่ยปอปลาปอเอานี่เนอะปลาปลานิ่นไปก่อน
อ๋อ ปลานีมันกินง่ายอยู่หาซื้อง่าย
มันมีเอออันเนี้ยเอาเนี้ย
อันนี้หาซื้อกินยาก
เออตึงอยากเตี้ยไปทอดเอาบนมามี
แล้วถ้าอันนี้กิโลหนึ่งเนาะ
อืม
แล้วทองคำหนึ่งกิโล
เอออันนั้นก็อดเอาเอาทองคำกัน
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเลยพ่อทำไง
อันนี้ก็ไปเอาเอาเลี้ยวเนี่ยนี่นี่เอานี่เนี่ย
ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้ครับ
นี่เออเอา
อ๋อเอาเอาเด็ดเอาอย่างนี้เนาะ
เอออีกอ่ะ
มา เดี๋ยวพ่อเด็ดช่วยดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเด็ดมาช่วยอ๋อเอานี้
เอา นี่
รูดเอาก็ได้มั้งนะ
อะไรกัน
มันมันชอบขาดเนาะ
ชอบขาดนะพูดอะไรนี่นี่มันขาดเอีย
อืม
นี่ก็อะไรอยู่
พยายามเอาดอกมันครับ
อืมเอาดอกมัน
แล้วก็ก้านนิดหน่อย
การเอานิดหน่อยหมอนัก
ครับมาเดี๋ยวผมช่วยพ่อก่อนนะครับ
ถ้ามันดอกมันเหมือนนักก็เอาการนักหน่อยเนอะ
อ๋อ
ดอกนักเอาละเอาวะ
<laughs> ก้านมันจะฝาดนะครับดอกมันจะมัน
ผัดนึกนะ โอ้หมดเลยเนอะ
มาเดี๋ยวช่วยพ่อก่อนนะ
ขอไปป่าไปป่ายังมันสักพวกโปดทอ
ใส่แมงมันเนาะ
อ้าวโห
อันนี้เขาก็เป็น
ยังมันปล่อยมันเนี่ย
แมงมันปลอมแล้วแต่ถ้ามีแมงมันก็ใส่กับไข่แมงมันด้วยโอ้โหสุดยอด
อร่อย โอ้โท อันนี้นะยำแล้วก็กับหนังปองมันก็สุดยอดเลยอ่ะ
อ่าเฮ้ยปีนี้เรายังไม่ได้กินไข่แมงมันเลยอ่ะ
ไอ้ลองลองชิมเถอะ อืมนั่นแหละ
เนาะ
มันมันช่วยยากนะ
พี่ใจไม่ต้องไปหาพี่ใจ
เนี่ยนะ
เออพี่ใจไม่รู้เป็นไงบ้างครับ
พี่ใจก็หายแชบนะขึ้นมาโทรมาเนอะที่ตัวก็มาไล่
ติดต่อไปก็ได้ติดต่อ
ที่ตัวก็เออที่ตัวมาไล่เขากำจังอะไรไก่กันเฮีย
พี่พี่ใจกำลังซุ่มครับซุ่มไข่ของมันอยู่ <laughs> มาเดี๋ยวช่วยพ่อก่อนนะครับอันนี้เราก็พยายามเอาก้านออกนะครับก็จะมีบ้างอยู่ก็จะได้เป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
กันออก อืม
โอ้โห เหมือนอะไรครับเหมือนอะไร
บอกเลย ไข่ผำ
เออเหมือนเหมือนไข่ผำนี่เหมือนไข่ผำเลยครับอืม
อืม อ๋อ
นี่
ตำสักหน่อย
โขลกแล้วก็จะนำไปล้างนะครับเพื่อลดความฝาดมันออกมันจะมีความฝาดหน่อยๆนะครับ
โธ่
นี่
โขกไว้หน่อยกัน
ครบหน่อยล้างฝาดรู้สึกว่าเราเคยทำครั้งหนึ่งแล้วเนาะที่เราทำครั้งนู้นเราไม่ได้ตำเนาะ
ไม่ไม่ไม่ได้ตำ
ไม่ได้ตำอันนี้ว่าจะตำแล้วก็ล้างหน่อย
อืม
มันจะลดความฝาดหน่อยนะครับ แต่มันก็แล้วแต่คนนะถ้าชอบความฝาดก็ไม่ต้องโขลกนะครับ
ไม่ติดเออ อืมก็ผัดนิดหน่อยนั่นแหละผัดนัก
สามารถ สามารถเอาไป เอาไปล้างแล้วก็ไปซ่าได้เลย โขลกสักหน่อย จะได้นุ่มด้วย
ก็กินอ่ะ
<laughs> กินออกเลย
<laughs> กินเดี๋ยวกินกินเนื้ออย่างออก
กินฝาดๆอ่ะ
กินกินเขียว
เออ
หอมเขียวเข้ามานี่อืม
หอมเออมีความมีความเขียวแล้วก็ความฝาดหน่อยๆกินมันอะ
อืม นี่ครับเอ๊ะประมาณนี้เอาเลี้ยว
ประมาณนี้อ่ะ โอ้เหมือนไข่ผำมากนะเดี๋ยวล้างสักหน่อยเนาะ
นะข้างหน่อยกัน โอ้โหไข่แมงมันปลอมเจ้าเฮ้ยไข่แมงมันไหนมันอยู่บนเลยอยู่ล่างนะ
อะไร
อันนี้ไข่แมงมันทางบนนะ
อัน อ๋อไข่แมงมันข้างบนถ้าอยู่ล่างก็ของจริงอะ
ของจริงอ่ะอันนี้มันของปลอม
ล้างสักหน่อย
นี่นะข้างหน่อยข้างหน่อย เอาละครับตั้มเสร็จนักอะไรนี่
โอ้โหน้ำมันจะขุ่นๆใช่ไหมในความฝาดมันนะครับ
อืม นี่ครับ
นี่อันนี้แหละครับ พร้อมที่จะ ซ่าแล้วครับผมนี่ นี่เปลือกออกก่อนโอ้
โอ้โห
ย คั่วใหม่ๆนี่มันหอมดีนะครับหอมมันๆนะ ชอบกินนะคั่วกินเล่นก็ได้นะพ่อเนาะ
ได้กะ
เขาบอกว่าต้องคั่วกินสดๆนะอย่าเก็บไว้นานถ้าเก็บถ้ากินสดๆอะมีประโยชน์อยู่นั้นเนี่ย
อืม มันหอมดีนะ
มาเดี๋ยวโขลกถั่วลิสงครับ โขลกก่อน
โอ้ โหถุยถุง
ใส่ยำดอกเติมมันๆหอมๆเลยครับ เริ่มยำกันนะครับเทใส่ในกระมัง
โทลีนนะครับ
โอ้ยังไม่ได้บอกเครื่องเลยมีอะไรบ้าง <laughs> ดูตามนี้แล้วกันครับ <laughs> มีถั่วลิสง
<laughs> ลืมแล้วเหรอ
ผงอ่ะผงถั่วเน่าเกลือชูรส
นี่ครับ นี่
มะเขือเทศแล้วก็หอมแดง
หอมแดง
แล้วก็น้ำมันเนาะ
เกลือนะครับ
เกลือ
ผงชูรสนะครับ ผงถั่วเน่า
ผงถั่วเน่าอันนี้สดๆนะใส่สดๆเลย ตามด้วยมะเขือเทศ หั่นเล็กๆหน่อยนะ ยำแบบง่ายๆนะครับ ตามด้วยหอมแดงครับผมหั่นลงไป
ใส่น้ำมันลงไปครับนี่ครับหนังปองครับแคบหมูนะครับ
ปิดท้ายนะครับบีบใส่เลยเนาะ
บีบเถอะแล้วเอาง่าย
นี่ จะจะใส่ยังไงก็ได้นะหนังปองก็ได้แคบหมูก็ได้อันนี้ใส่ให้ดูผสมกันเลยนี่
ๆได้ ครับผสม
นี่ปิดท้ายเพิ่มความกรอบหน่อยอื้อหือน้ำลายไหลแล้วเนี่ย
สุดยอดเลยในปะนี้
<laughs> มา
คนเข้ากันนะครับ
คนให้เข้ากันครับผม
โอ
ซ่าดอก้เติม
ย
อร่อยแน่นอนครับนี่ ดูสีสันซะก่อนโอ้ย
เรียบร้อยครับที่จะถ้วยครับ
โอ้ย สีสีนี่สีสันสวยงาม เฮ้ยเต็มถ้วยเลยครับผม
โอ้สุดยอด
มามาเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ หนังปองเอ้ยไม่ใช่อันนี้แคบหมู
เหมาะขนาดนี้ นี่นี่
หนังปอง
หนังปอง
แล้วก็นี่ซ่าดอกเติม จัดไปเพาะคำแรก
เอาละครับจิ้มนะครับ
ช้อนช้อนกินได้ครับอันนี้หนังปองเนาะใช้หนังปองเลย
ชาหลอกเติมนะครับโอ้ท่อ ปองหนังปอง นี่ครับ
อือ
โอ้
อือ เป็นยังไงครับผม น่าจะมันๆนะ
อีกาหม้อขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกาอีกาหม้อขนาดโอ้มันมันมันนะก็มันมีกลิ่นกลิ่นเขียวๆหน่อยเนอะ
อ่ากินเอกลักษณ์ของดอกเติมเนาะ
กลิ่นดอกเติมนะ อืมเนี่ยมันที่ฉีดถั่วถั่วนี่โชงนะเขาใช่ถ้าปันมูเลีย
อืม
กับหนังปองโปดท่อมันอะไรเนอะ โอ้โห
อืม
อื
ข้าวสวยครับวันนี้
ม
พริกเราก็เป็นเม็ดๆอย่างนี้เลยครับเป็นลูกๆอย่างนี้เลยอยากกินก็กัดเอา
อืม ใส่เอาอืม
อันนี้เป็นแคบหมูลักษณะชิ้นจะไม่เหมือนกันเลยนะครับแคบหมูกับหนังปอง
อืม อืม แคบหมูนะครับ
ครับ
ต้องเอา
อืม
อืมเข้าเหมือนกันนะเหมาะเหมือนกัน เหมาะขนาดละกลิ่นดอกเติมเนี่ยมันจะมีเนี่ย
ครับ
มีกลิ่นของมันอยู่นะ
แล้วมันมีความกรึบๆเนาะมันเป็นเม็ดๆอ่ะ
อืมคือมัน มันออกมันมันหน่อย หนังปลาหมูก็เหมาะนะ ดอกอีน่ะ
โอ้ย
เหมาะ
ช้อนเลย เต็มปากเต็มคำ
รสชาติมันบอกมาถูกนะมันจะอร่อย
อร่อยอร่อยสุดยอดมามันไปนั่งกินด้วยแล้วนะหิวแล้วครับผม
คือช่วยละ อืม มาเลยมาเลยเหมาะขนาด
ดอกเติมซ่าดอกเติม
อืม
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 เหมาะ
อืมพอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะ
พอดีพอดีเป๊ะเนี่ย
อืม อืม
ไม่รู้ใช่ป่ะนะ
อืม
อืมพอดีเป๊ะ ท่าไหนไม่รู้ <laughs> ยังจำท่าตัวเองไม่ค่อยได้นะอืม
เหมาะ
เมาะมันๆอ่ะพ่อ
อืม
แล้วดอกเติมนี่ก็มีกลิ่นนะ อืมกรึบกรึบ
ดอกเติม ดอกอ่าผักหัดมาเหมือนกันกลิ่นดอกมัน
อืม
กลิ่นคนละอย่าง
ไม่อย่าง อืมอร่อย เป็นเม็ดเป็นเม็ดครับ อืมแคบหมูหนังปอง ชิ้นไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือน
รสชาติก็ไม่เหมือนกัน
แคบหมูนั่นงอหน่อย
อืม แต่กรอบเหมือนกันครับรสชาติไม่เหมือนกันใครไม่เคยทานหนังปองลองไปทานดู แคบหมูนี่เชื่อว่า ส่วนใหญ่เคยทานเนาะเคยกิน
อืม
แต่ของเราอันนี้สูตรใหม่นะเอาไปลองชิมได้ครับ อร่อยมาก
เนาะ
ของตามฤดูนี่มันอร่อยเนาะ
อืมนั่น
มันไม่ได้กินบ่อยๆไหม ถ้าหากินง่ายก็คงไม่อร่อยเนาะ
อืมหนึ่งปีมีตัวเดียวแหละ
อืม นานๆได้กินกันมันก็เลยอร่อยคิดว่านะ อืม เนาะ มองไม่เห็นดอยเลยอะ
อืม <coughs> หมูละ หมวกควันเขาว่าเนาะ
หมอกควัน หมอกควันในส่วนใหญ่ทางภาคเหนือเนาะ
อืมนั่น
ทะเลน่าจะไม่มีไหมทางทะเล
พวกว่านะภาคนี้นะเป็นนี้ภาคเหนือนี่แล้วมันกับชายแดน
อืม
มันเป็นจำป่าจำเขาบนเผา
อืม ฝั่งนู้นเผาก็มาเนาะ
อืม กูขนาดละ หมอกควันเนี่ยนะเข้าไปหาที่น้ำเมืองตลอดละ
อืม
เปียกนะ หมดที่หนึ่ง
เขาเผาช่วงนี้เหรอพ่อทำสวนนะ
อืมช่วงนี้เผากะว่าเผาช่วงนี้ถ้าฝนตกครับฝนตกสักเตือสองเตือมันมีจักจั่นเมียงใหญ่ออกอะ
อืม เมื่อเช้าดูค่าฝุ่นอะ ร้อยหกสิบอะร้อยหกสิบมันถือว่าเยอะนะ แต่ในเมืองก็มีนะในกรุงเทพอะพ่อ
อืมอันตราย
ต่างจังหวัดไหลเข้าไปไหม
นั่นก็ มีพ่อ
เพราะในกรุงเทพเขาไม่น่าจะเผาอะ
กันอย่างมันเป็นค่อยนะครับ กูวันกูเมืองอะมันขึ้นไปบนภาพบนหัวละ
อืม
นี่เป็นที่ไหนหัว
หน้าหนาวนี่เราไม่ได้ไปนอนป่าเลยอะนี่จะเข้าหน้าแล้งแล้วเนี่ย
ช่วงช่วงนาเรื่องเนี่ยเวลาไปมันก็มีอย่างนะป่านะมีของกินนะ
อันตรายด้วยพ่อเดี๋ยวเขาเผาป่ามา
น่าตายอะ
หนีไม่ได้
นิ่มนิ่มตันเนอร์ <coughs> ก่อนมันเข้า
นั่นอีกอย่างถ้าเราไปเขาเจอเราเขาเนื้อไปเราเราไปเผาป่าอีกอืม
อืมนั่นแหละ กูอะไรอย่าง โป
อืม
แต่โปนะไป ไปชอบป่านะช่วงนั้นนะไปนอนไปนอนจำน้ำนะ
อืมอืม
ไปทวันพอไปหน่อย
เอฟ ซี ขอมาเยอะอยู่พ่อ
อืม ข้าวไปอ่ะทำตัวกินออกไปอ่ะเกมเข้าเกมคือช่วยปะ ไปโทษกินแล้ว
ไม่หาข้างหน้าอาหาร
ไปหาทางหน้าเอา
เอาเครื่องปรุงไปอย่างเดียว
อืมต้องคุยอย่างเนี้ย นักคอนไว้ ได้กินอยู่
สนุกนะอยู่กับน้ำอ่ะ
อืม
มันเริ่มร้อนแล้ว ผักอะไรต่างๆก็มีเนาะไม่จำเป็นแค่ปลานะมีผักนู่นนี่นั่น
อืมนี่ก่อน หลายอย่าง อืมอืม
หนังปองแล้วแคบหมู
เอา พี่ไทยพี่ไทย ปวดท้อ
อร่อยอร่อยจริง
อืมอืม กับแคบหมูเราเข้ากันหนังปองหมูก็เข้ากัน
ครับ
บอกเนาะ บอกให้นะ
อืม ไม่เหลือ เดินในตะกร้า
เมื่อกวยผมทำมือเมียถึง เนี่ยก็ทำจ้างเนอะ
ครับ สร้างอย่างนี้ก็ได้ไปยำเนี่ย
อืมแล้วเดี๋ยว
อืม
หนังปองหมูเนี่ยก็รสชาติได้ดีขนาดละ
ครับ ไม่เหมือนกันนะ
อือฮึ
คนละอย่าง
เหมือนกันอ่ะ เนี่ยเขาทำหนังปองหมูก็ดีละไม่อยากเที่ยวก็อย่างหนังปองหมูอย่าง
ครับ
มันได้ไปหลายตีละ ของอร่อยเขาก็
บางคนว่าไม่ไม่ทานเนื้อไงเราก็เลยทำแคบหมูมาให้นะครับแคบหมูเป็นสูตรของเราเองนะลองผิดลองถูกมานานอยู่แล้วก็แยกทำกับหนังปองชัดเจนนะครับ
อืมแม่
ไม่ต้องกลัวผสมกันวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
วันนี้จัดไข่แมงมันปลอมไปก่อน ของปลอมของจริงยังไม่มา
คอคออะไรเล่นจริงก็คออยู่นะ
ขอขอของในดิน
เออขอของนักเรียนอยู่
อันนี้กินของสูงอยู่
ตึกตึกเอ่อตามหาพี่จ้าอยู่นี่
<laughs> โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ ชาดอกเติมนะครับสุดขั้วไผ่
ยอด โอ้โห
อร่อยนะครับอร่อยกับหนังปองหมูหนังปองวัวนะครับ
อร่อยอร่อย
สุดยอด